ด้วยพระเมตตาช่วยพลิกชีวิตชาวนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชล ลุ่มน้ำนครนายกเป็นลุ่มน้ำสาขาหนึ่งของลุ่มแม่น้ำบางประกงครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอบ้านนา อำเภอปากพลี อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก มีพื้นที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร ไหลไปประจบกับแม่น้ำปราจีนบุรี ลุ่มแม่น้ำนครนายกตอนบนมีต้นกำเนิดอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพราะลักษณะภูมิประเทศบริเวณลุ่มน้ำเป็นหุบเขาแคบๆและพื้นที่สูงชัน เป็นเหตุให้เกิดน้ำไหลบ่าอย่างรุนแรงในช่วงฤดูฝน และน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่ราบเป็นเวลานาน ซ้ำยังมีปัญหาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และปัญหาดินเปรี้ยว ด้วยพระเมตตาที่ทรงห่วงใยราษฎร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ที่ประสบปัญหาด้วยพระองค์เอง ทรงรับทราบปัญหา และได้พระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้มีโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบน จะช่วยผ่อนทุกข์หนักให้เป็นเบา เริ่มดำเนินการก่อสร้างวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ลักษณะของเขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นเขื่อนที่สร้างด้วยคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก ใช้กักเก็บน้ำบริเวณนั้นมีพื้นที่ในการกักเก็บประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และมีพื้นที่ผิวเขื่อนประมาณ สามพันแปดสิบเจ็ด ไร่ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุน โดยสามารถจัดสรรน้ำในพื้นที่ชลประทานรวม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภค บริโภค และอุตสาหกรรม เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในเขตจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง และเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยว ทำให้ทำการเกษตรได้ ประโยชน์ที่ได้รับ ส่งน้ำเพื่อการเกษตรให้แก่พื้นที่รวม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ ส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แม้จะได้รับเสียงคัดค้านจากนักวิชาการและกลุ่มต่อต้าน แต่พระองค์ทรงพระปรีชา สามารถหาวิธีแก้ไขปัญหา จนในที่สุดโครงการได้รับการยอมรับจากประชาชน และสามารถพัฒนาวิถีชีวิตเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กอรมน.